หลาบแล้วเด้อหลาบแล้วซ้ำแมวถืกตอน เจ็บหลายพอปานถืกคอน หลอนนำตีกลางกบาล จือแล้วเจ็บแล้ว หลาบแล้วกับคำหวานหวาน ซ้ำถึกเจ้าลอยตีกบาล เพราะคำหวานหวานลมปากของ นาง หลาบแล้วเด้อหลาบแล้วต่างคนต่างอย่าง จบแล้วความหักห่างห่าง ของนางที่ไม่ จริงใจ หลอกอายเสียเส้น เฮ็ดให้นั่งน้ำตาไหล ตัวอายว่าบ่มีภัย สุดท้ายหลอกอายสัมมา ลาบแล้วเด้อ เข็ดแล้วจื้อแล้วน้องลา อายยอมเป็นหมา ให้เจ้าตัวไปวัน วัน พอแล้วน้องลา จบแล้วขออย่าพอกัน ที่ผ่านมานั้น อายลาบแล้วคำแพง <laughs> โอ้ยลาบแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมจังได๋มาตัวคักตัวแหน่คนก็ได้เออ นะ โอ้ยอมรับพี่น้องเนาะอืมเวลาคนมันมักมันก็มักอีหลีเด้เนาะอืม แต่ว่าคนตั้งใจตัวก็ตั้งใจตัวอีหลีพี่น้องนะ <laughs> บอกว่าเข็ดว่าหลาบแห้งแล้วเข็ดพอแห้งแล้วเข็ดหลายอืมหลาบหลาย <laughs> จื้อแล้ว <laughs> จื้อแล้วจื้อแล้วหลาบแล้วเนาะอืม เอา <laughs> กลับมาเดาเพ่งสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะมาเดาเพ่งสู่ฟังพ่อได้หายห่อนหาย หายงุนหงิดพี่น้องนะเอออย่าไปคิดอิหยังมากมายพี่น้องนะกะ ให้ฟังว่าเพื่อเป็นความบันเทิงพี่น้องอืมนะเขาสั่งกันบ้างก็เพื่อความบันเทิงพี่น้องเพื่อผ่อนคลายนะอย่าไปคิดอิหยังมากมายนะ <laughs> อย่าไปคิดหลายๆนะมันสิหัวโลกคือผมเห็นบ่นี่ <laughs> โอ้ยผมโลนมันแล้วพี่น้องนะเพราะว่าคิดหลาย <laughs> คิดแต่ละมื้อคิดหาคอนเทนต์ <laughs> เบิ่งให้แหน่เห็นว่าก็ได้เนาะผมสิโลนหมดหัวแล้วเด้นี่นะ <laughs>